โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาทำการ อ่ารีวิวเจ้า Moon อ่า เจลลี่ไอชุดเจลลี่นะครับผม ก็คือว่าเนื่องจากอ่าตู้มืดกำลังจะมาเนาะ ผมก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะว่าปัจจุบันยังใช้งานดีอยู่ไหมนะ มันเพิ่งออกมาเดือน สิบเอ็ด ปีที่แล้วใช่ไหม หนึ่งอ๋อเพิ่งมาเพิ่งมาไม่เดือนไม่ไม่กี่เดือนเอง เผื่อคนตัดสินใจอยากได้นะครับ มันก็ เป็นตัวที่เก่งใช้เลยนะครับ ใช้ได้เลยครับ โอเค มาดูที่เกียร์กันก่อนนะครับ เกียร์ที่ผมใส่เนาะ ก็จะเป็น อ่าคาถา คาถาเวทของราชินีเซลลี่นะครับผม แล้วก็รองเท้าปีกเมฆ แล้วก็กระดิ่งคริสต์มาสนะครับผม อ่า เป็นเกียร์ เป็นเกียร์พื้นฐานดีๆนี่แหละครับ ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ อ่า ใครมีคริสต์มาส ใครที่ผ่านคริสต์มาสมาก็ใช้เป็นอันนี้ได้นะ อ่า ใช้เป็นคาถาคริสต์มาสนะครับผม โอเค มันที่ status เลยนะครับผม status นะครับผม อ่า status พลังโจมตีนะครับ เวลร้อยสี่สิบอยู่ที่เจ็ด เจ็ดแสนเจ็ดนะครับ max ที่หนึ่งล้านสี่ส่วนพลังชีวิตนะครับ เอ่อ เวลร้อยสี่สิบไปอยู่ที่สามล้านสาม max อยู่ที่หกล้านสอง สายพริบเอ้ย สายไว สายว่องไวถือว่าเยอะมากเลยนะหกล้านสองนะครับผม อ่า ความเร็วเคลื่อนที่ความเร็วโจมตีก็ถือว่าเร็ว ระยะยืนกลางๆนะครับผม อ่า แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ อ่า สายว่องไวจะใส่เกียร์ง่ายนิดนึง เพราะว่าสายว่องไว จะให้ค่า skill เราอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หาเกียร์เพิ่มเนาะ ตอนนี้หลบผมจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ นะครับผม อ่า แรกก็กินเยอะไปหน่อยก็ลดแร่สองจุดพอดีไปครับผม โอเค มาดูที่ skill กันดีกว่าครับ skill ที่หนึ่งนะครับ เพิ่มอัตราหลบทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราใช้ skill เอ้ย อัตราใช้ใช้ใช้ทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า วับนี้กว้างที่ สองร้อยหกสิบ อ่า cooldown ที่ สิบสอง วิ cooldown ปกตินะครับ ส่วน อ่า อันนี้คือ skill ที่สองนี่คือไฮไลท์เลยครับ ความสามารถที่ดี ดี ดีเลยนะ ยกเลิกอมตะของศัตรู ทำให้ศัตรูชะงัก เปลี่ยนธาตุแสงเป็นไร้ธาตุ อ่า ทำให้ศัตรูในพื้นที่หนึ่งตัวได้รับ รับผลลำนำเย้ายวนตามคูณเลเวลเหมือนเจ็บเจนเจ็บมือน่ะ ถ้า max เราจะ หมุนไอ้เย้ายวนฝั่งตรงข้ามเยอะขึ้นเนาะ อ่า นานขึ้นอะไรเงี้ย ไม่ใช่เยอะขึ้นนะ นานขึ้นนะครับผม โอเค แล้วก็ ความสามารถพีชีพก็ ถ้าตายไปแล้วจะสุ่ม จะสุ่ม อ่า ฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวตายไปด้วยเนาะ ก็ไม่ความสามารถที่เฉยครับ นี่มี มีตัดแร่ด้วยนี่ก็คือความสามารถดีมากนะครับผม โอเค มาดูที่ stat ดีกว่าครับ อืม มาดูที่ stat ดีกว่านะ โอเค โอเค ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผม ก็ผมมีเพจ Facebook เนาะ ก็สามารถมากดติดตามหรือเข้ามาพูดคุยกับผมได้นะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม โอเค ก็ที่เรามันหมุนเนาะ อืม เนาะ อะไรเนี่ย เอออัดคลิปแล้วเป็นตลอดเลยโอเค โอเคอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่โอเค ขอรีวิวเป็นด่านไหนดี ด่านนี้แล้วกันเนาะจะได้เห็น ผมไม่รู้ว่าด่านนี้มันจะมันจะยืนได้ไหมนะโอเคลองดูลองดู ลองดูครับลองดู ไม่เสียหายเนาะ ออกมา buff skill ที่หนึ่งนะครับโอเคแล้วก็ เข้าตำแหน่ง buff skill ที่หนึ่งอีกหนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็ แล้วก็อันนี้ทันทีเลยนะ อ่าแล้วก็ปล่อย skill นี้ทันทีเลยนะ ชึบโอเคเข้าตำแหน่งปุ๊บแล้วก็ปล่อย skill ก็คือ เหมือนสาม step อ่ะอือฮึ buff buff ตำแหน่งหนึ่งครั้ง เข้าตำแหน่งอีกหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็เข้าปุ๊บแล้วก็ buff skill สองทันทีก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยแหละ โอเคมาดู คืนนี้ก็ติดเห็นไหมมันติดดีอยู่ในโหมดนี้ก็เลยแบบมันก็เลยเป็นตัวที่ดีในการอ่าอะไรเขาเรียกว่ายังไงนะ ในการเล่น stage ยากระดับพิเศษระดับ hard อะ stage หลักระดับ hard อะใช่ครับมันเก่งตรงนี้แหละมันไปได้มันไปได้หลายโหมดเหมือนกันนะครับผมโอเคคร่าวๆนะครับสำหรับการดู skill เนาะไปดูที่ พี พี กันดีกว่าครับผม ดูที่ พี กันเลยดีกว่า โอเคตอนนี้ก็อยู่เพชรสามนะครับผมก็โดนตีด้วย <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับก็มาเล่นกันสนุกสนุกขำๆเนาะ แล้วก็มาดูรีวิวด้วยว่ามันจะเก่งดีหรือไม่เก่งไหมเนาะโอเค อืมไม่ไม่เล่นกับตัวบินครับไม่เล่นกับตัวบิน ทีมนี้ลองดูครับลองดูไม่ไม่รู้ว่าจะไหวไหมเนาะ โอเคผมใช้ทีมนี้นะ โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่นะ อืม โอเคถือว่าใช้ได้อยู่ขอกดคูณสองแล้วกันครับผมโอเค ตืด อืม เล่นง่ายเล่นง่ายขึ้นอยู่นะ อืมมีมีมูลลี่แล้วมันเล่นดีขึ้นครับ เล่นเล่นมันเล่นมันเล่นมันเล่นง่ายขึ้นอะ <laughs> เออเพราะผมก็ได้ได้มันมาปุ๊บคือผมก็อยู่เพชรหนึ่งตลอดอะไรเงี้ยอาจจะดันลีกบ้างอาทิตย์ไหนที่ที่ขี้เกียจเล่นเนาะแต่ส่วนมากก็จะอยู่ประมาณเพชรหนึ่งเพชรสองเนี่ยครับไม่ไม่ตกจากนี้นะ ไม่ต้องพัดออกอะไม่งั้นไม่ไหว โอเคโอ้ยโอ้ยต้องน้ำแข็งอะเอ้ยต้องอมตะอะไม่งั้นยืนไม่ได้ โอเค โอเคไม่รู้ว่าแหลกไหมนะถ้าแหลกน่าจะเป็นแหลกเพราะดาวินชีนะครับผม <laughs> เออถ้าถ้าถ้าจะแหลกนะน่าจะเป็นที่ดาวินชีนะครับผมไม่น่าจะเป็นที่ เครื่องผมนะ โอเคก็ชนะไปครับตาแรกก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่เนาะไม่ยากเท่าไหร่ โอเคอาจจะไม่ได้เห็นความสามารถเยอะเนาะเพราะว่าแบบผมกดคูณสองเดี๋ยวผมจะไม่กดคูณสองแล้วกันนะโอเคทีนี้แล้วกันนะครับผม เพื่ออ่าอาจจะเป็นการตัดสินใจในการคนที่จะเปิดตัวมืดเนาะว่าอยากได้ตัวไหนผมก็เอามูเยลลี่มารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับผมว่า มันยังใช้งานได้ดีไหมเนาะโอเคตัวเพิ่งออกมาไม่นานก็น่าจะใช้งานเก่งอยู่ครับน่าจะอยู่ประมาณ tier S นี่แหละนะครับผมโอเค มาดูกันชัดๆว่าแบบฝั่งตรงข้ามจะมีตัวไหน อันอ่าหันหลังหันหันหน้าไปตีป้อมตัวเองไว้นะครับโอเค ไม่น่าได้ตีนะน่าน่าจะน่าจะตายก่อน <laughs> โดนเจสสิก้าเป่าหมดอ่ะเออเจสสิก้าคือโกงมาก โกงจริงๆบอกเลย โอเค ได้อยู่ได้อยู่ อืมทีมผมมันก็ คือตัวลำนำมันเป็นตัวที่ดีครับอย่างพวกคาริสพวกฮิมาวาริอะไรเงี้ยมันก็ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย คือมี skill ลำนำแล้วโยนคือแบบมันมันช่วยแบบ ไม่คล้ายมันก็เป็น skill ป่วน skill หนึ่งที่ดีเลยครับ มันก็โกงเลยแหละนะครับเพราะว่า สมมติเราสมมติเป็นดัตเนาะอ่ะสมมติเราเราไปหมุนดัตได้ดัตมันถึกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะมันก็ขวางศัตรูให้นานขึ้นเราเราก็จะได้สร้างกลุ่มของเราอ่ะเออนี่แหละข้อดีตรงนี้ของมันนะ หรือไม่งั้นเราอาจจะโชคดีแบบแบบมันอาจจะหมุนเข้าป้อมตัวเองอ่ะเออตีเข้าป้อมตัวเองอ่ะดีเลยเนาะ เออนี่แหละ ข้อดีของลำนำนะครับผม ก็ก็ดูรีวิวนี้ก็ผมผมคิดว่าน่าเปิดอยู่นะ คือเปิดลุ้นเอาตัวมืดเพราะตัวมืดกับตัวเก่งๆหลายตัวเหมือนกันครับอย่างเช่นโยมิ คนนี้นักพนันชิปอ่าเจมืดอลิติกิอะไรประมาณนี้มันมีมันมีตัวเก่งเยอะเนาะ ตัวมืดก็น่าเปิดเนาะ ตัวมืดก็น่าเปิดใช้ได้เลยครับผมโอเคน่าจะผมน่าจะตีอีกสักรอบสองรอบเนาะก่อนก่อนจากกันไปนะครับผม อืมอ๋อขอขอรอบนี้ก็พอเนาะรีวิวคร่าวๆประมาณนี้ก็คือตัวมันเก่งอยู่แล้วอะ คือได้มาก็ ก็ดีเลยแหละ อืม ทีมนี้เหรอโอเคผมรอทีมนี้กันเขามีมูเยลลี่พอดีเนาะโอเค อือฮึ ตืดตืดโอเคได้อยู่ โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมอยู่ดีผมพูดแป๊บหนึ่งทำไมวะไม่ใช่ไม่ใช่ผมว่าจะอะไรวะเดี๋ยวปล่อยตัวก่อนเอออ๋ออยู่ดีแป๊บหนึ่งเฉยเฮ้ยตายแล้ว เออไม่ไม่ได้อัดคลิปหลายวันเนี่ยเออเออเลยเหรออุ้ยตายแล้ว อืมผมลอง no item กับทีมของของของคนคนนี้ดูนะครับผมว่าจะไหวไหมนะ อืมเจสสิก้าก็โกงอยู่ดีว่ะ เออใครใครที่อยากเริ่มต้นโอ้ย no item เหมือนวะคนกด item ทันทีเลยไม่เป็นไรครับ อ่าเจสสิก้าก็ตามมาครับผมให้ดูตามที่ผมเห็นนะเจสสิก้าผมโคตรแบกเลยแหละ เออมันแบบ เห็นชัดๆเลยว่ามันเก่งมากนะครับผมโอเค อืม ก็ชนะไปครับ ก็ ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ โอเค สำหรับการรีวิวที่ผมรีวิวมา สามสี่ ตาตรงนี้คือ เป็นตัวที่ใช้งานได้ดีในระดับระดับดีมากเลยนะครับผม เป็นตัวเสริมทีมที่ดี สามารถปั้นแม็กได้ คอมโบตัดแรกก็คือครบทุกอย่าง แต่ว่า มันเป็นตัวป่วนอย่าหวังนะเป็น skill จากมันนะครับผม โอเค ใส่เกียร์ง่ายด้วย ใส่เกียร์เป็นสาย buff ได้ ใส่เกียร์เป็นเกียร์ที่ดีก็ได้ มีคิดว่าก็ยิ่งดีขึ้นอะไรแบบนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้กันครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้กันนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ เจอกันจ้า